สวัสดีครับท่านผู้ชมที่หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SA LEN แล้วเราก็จะมารีวิวตัวรีวายจาก Collabo Attack on Titan นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันเท่มากเลยนะ ในอนิเมะก็ค่อนข้างเท่พอสมควรเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะ อืม ทรงผมของพี่แกนี่แหวกกลางมาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ค่า stat ของรีวายเนาะ พลังโจมตีล่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ อยู่ที่ ห้าแสน นะ ถ้า max ก็ประมาณ เก้าแสน มั้ง ส่วนพลังชีวิต <coughs> อยู่ที่ประมาณ สองล้าน ถ้าเกิด max ก็ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านได้นะ ซึ่งเป็นค่า stat ที่ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่ได้ต่ำนะครับ ถือว่าปานกลางปานกลางเนาะ อืม ค่า stat ก็พอใช้ได้นะ ส่วนระยะยืนของพี่แกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด ซึ่งเป็นระยะที่ก็ค่อนข้างไกลนิดนึงเนาะ อืม แต่ก็ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็แร่ธาตุอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นค่าที่ค่อนข้างน้อยเลยนะ ดีมากเลยเนาะ จะได้ปล่อยตัวเร็วๆ ไม่ต้องใช้แร่เยอะนะ อืม skill หนึ่งของ รีไว ทำความเสียหาย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ แล้วก็ซึ่งเป็น skill ที่ อ่า ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าข้อเสียของ skill หนึ่งก็คือมันไม่ยกเลิกอมตะเนาะ ซึ่งก็นั่นแหละเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ skill สองของพี่แกนี่ อ่า เป็น damage ผิดยกเลิกอมตะเนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ อืม โอเค ก่อนไปทำการรีวิวผมขอสุ่มหาเอเลนแล้วกันเนาะ เผื่ออาจจะได้นะ ถ้าได้มาก็ยืนคู่กันแบบเท่ๆเลยนะ อืม ก็มาลุ้นกันเนาะ สามร้อย ruby มา จะได้ไหม เอเลนเท่านั้นนะ ส่วนไลเนอร์ได้มาก็อาจจะไม่ใช้นะ ได้ตัวแรกเป็นบาวเค้กช็อกโกแลต ก็ไม่ได้เก่งนะ อืม ตัวนี้ก็ย่อยได้ ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดแปดดาว ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ทีมผมก็ขาดกบแปดดาวอยู่นะ บาวเดือดร้อน ตัวนี้ เอ่อ ก็โอเคอยู่สะสมไว้ก็ได้นะ อืม เอามาเล่นขำๆเนาะ โทรที่ซุปเปอร์นักบิน ตัวนี้ไม่ค่อยดีนะ อืม ตัวนี้ย่อยก็ได้ บราวช็อตเค้ก โอ้โห มาแต่บราวเหรอเนี่ย เมื่อกี้ก็บราวช็อกโกแลต อันนี้ก็บราวช็อตเค้ก ซึ่งเป็นตัวละครเดียวกันนะ บราวมัชเมลโล่ อันนี้ก็ปลาบราว อันนี้ก็บราว โอ้โห บราวห้าตัวเลยนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เกลือไปสำหรับ สามร้อย ruby ในครั้งนี้ แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของวันนี้นะ วันนี้ผมจะมา เอ่อ ขอทดสอบใน โอเค ไปทดสอบใน stage พิเศษก่อนดีกว่าเนาะ อืม ผมจะให้เห็น skill หนึ่งของพี่แกชัดๆเลยนะ ว่ามีความรุนแรงและไกลแค่ไหนเนาะ โอเค ขออัพแรกก่อนแล้วกันเนาะ รอบอสออกมาสักนิดนึงแล้วกัน ออกมาเดินเดินเดิน มา ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย คือให้มันมากองกองกันสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวค่อยปล่อยไปนะ skill หนึ่งของพี่แกนี่เสียดายมากเลยเนาะ อืม ถ้ามันยกเลิกอมตะนี่ผมว่ามันจะโกงเลยนะ นี่ โอเค skill หนึ่งก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะ skill สองก็เป็น damage พิษ แล้วก็ยกเลิกอมตะ cooldown น้อยด้วยนะ อืม แต่ skill หนึ่งของพี่แกนี่น่าเสียดายจริงๆนะ นี่ คือถ้า จี เอ็ม ให้มันยกเลิกอมตะนี่มันจะค่อนข้างเก่งเลยนะ อืม เพราะว่าทุกอย่างก็มาดีหมดเลยเนาะ ไม่ถึงกับแย่นะ skill หนึ่งนี่ โอ้โห ไกลอยู่นะ ผมว่าสามร้อย up น่ะ สามร้อยจุดน่ะ ผมว่านะ อืม น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ไม่น่าจะถึงสี่ร้อยเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่ skill ดีไซน์ออกมาได้สวยดีนะครับ ทั้ง skill หนึ่งและ skill สองเนาะ แต่ว่าความเก่งกาจอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อืม เสียดาย แอบเสียดาย เอเลนก็เหมือนกันเนาะ เอเลนถ้าเกิดค่า stat แบบเลือดเยอะๆหน่อย พลังโจมตีเยอะนิดนึง ผมว่าก็อาจจะดีกว่านี้เนาะ อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตัวรีไวก็ถือว่าใช้ได้ เอเลนก็ใช้ได้ เดือนนี้อาจจะไม่มีตัวโกงนะ แต่ว่าเป็น collabo ที่ดังพอสมควรเลยเนาะ ก็สามารถเก็บมาสะสมในคอลเลกชันได้นะ โอเค เดี๋ยวผมอ่ามาบอก นี่เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้เนาะสำหรับเกียร์ฟรีนะ แต่ว่าช่องกลางผมแนะนำให้ใส่เป็นโล่แห่งการปกป้องเนาะ จะดีกว่าเกียร์ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะ แต่ว่าเกียร์ผมค่อนข้างจะน้อยนิดนึงเนาะ ก็เลยใส่อ่าตรงนี้ไปก่อนนะ แต่ว่าถ้าใครมีโล่แห่งการปกป้องก็ใส่ได้นะ ใส่แทนเลย อืม ใครที่มีเกียร์เจ็ดดาวหรือว่าเกียร์ที่ดีกว่าผมก็ใส่เลยนะ แต่ว่าผมไม่มีเกียร์ไง มีแต่เกียร์ฟรี ส่วนช่องหลังแนะแนะนำเป็นกระเป๋าเลยนะ ถ้าใครไม่มีเกียร์ที่ดีกว่านี้เนาะ อืม โอเค เกียร์ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะ ช่องแรกจะใส่เป็นอ่าปืน Planet Sniper ก็ได้นะ จะได้เพิ่มระยะยืนให้กับพี่แกหน่อย แต่ว่าผมอยากใส่ธนูให้มันออก skill รัวๆเลยเนาะ โอเค เราจะมาเล่น พี วี พี กันสักเล็กน้อยเนาะ มา ทีมแรกเจอคิงไม่เอาผ่านก่อนแล้วกันเนาะ ทีมที่สองอ่าโอเคได้อยู่นะ มา ทีมผมก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งเป็นทีมที่กำลังหัดกำลังเริ่มปั้นเนาะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก แล้วเปิดได้รีวายจากตัวห้าใบด้วยไง เออ ก็ดวงดีไปเนาะ โอเคมาดู โอ้ตายไปแล้วนะ อ้าวทีมนู้นมีรีวายอ๋อ เขาก๊อปเราไปนะ ก็ไม่เป็นไร ปล่อยคิง ปล่อยดัตมา นี่ คิงกับดัตยังเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงเลยนะ คิงก็เป็นตัวป่วนที่เก่งมากๆ ส่วนดัตก็เป็นตัวแท้งตัวยืนที่ค่อนข้างอึดพอสมควรเลยนะ ไม่ใช่อึดพอสมควรอ่ะ อึดมากๆเลยแหละ โอ้นี่ โอ้โห โอ้โห นี่นี่นี่ที่เป็นรูปดาบนี่ครับ เป็น skill พิษของ skill สองของรีวายเนาะ นี่กระโดดสับ อื้อหือ ผมว่าค่อนข้างเท่เลยนะ อืม แอนิเมชัน skill นี้ค่อนข้างที่จะสวยสวยมากๆเลยแหละ แต่ว่าเรื่อง damage หรือว่าความเก่งกาจอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ อืม ประมาณกลางๆอ่ะ ไม่ถึงกับโกง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแย่นะ โอเค ขอพัดไปก่อนเนาะ โอ้แช่กันเลยละกัน เอาโดนพัดกลับ โอเค ไม่เป็นไร มา โอ้โห วิ่งอย่างเร็วเลยนะ นี่ skill skill หนึ่งนี่มีกระเด็นถอยหลังด้วยนะ ซึ่งก็ดีพอสมควรเลยเนาะ แต่ว่าเสียดายนิดเดียวจริงๆ เสียดายตรงที่มันไม่ทะลุอมตะเนาะ ไม่งั้นจะค่อนข้างดีกว่านี้เลยนะ อืม เป็นตัว damage ธาตุไฟที่ครบเครื่องเลยนะ ถ้าเกิดมันทะลุอมตะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค โอ้โห ทีม เรารู้สึกว่าเกมนี้จะแพ้นะ โอเค น่าจะแพ้เลย เพราะว่าทีมนู้นค่อนข้างจะปล่อยตัวออกมาเยอะนิดนึงเนาะ เกมแรกก็แพ้ไปนะ อืม ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเค โอเค มา มา เกมต่อไปกันเลยเนาะ ขอสุ่มหาทีมแป๊บนึง มีดัตเหรอ ไม่เอาข้ามก่อนละกัน ทีมนี้มีโดรอนโจ มีตัวบิน ไม่เอาข้ามเนาะ ทีมนี้มีอลิติกิ มีมิคาสะ ก็ไม่เป็นไรข้ามก่อน ทีมนี้มีตัวบิน เอ่อ ข้ามแล้วกันเนาะ ทีมนี้มีตัวบินอีกแล้ว <laughs> ผมค่อนข้างจะไม่ชอบตัวบินเท่าไหร่นะ อืม ผมไม่มีการบินไง โอเค หาทีมตัวบินอีกแล้ว โอ้โห ตีตัวบินกันเยอะจัง ทีมนี้มีตัวบิน โอเค เจอธาตุไม้เยอะด้วยนะ อาจจะเข้าทางเลยแหละ อืม มาดูว่าเมื่อเจอธาตุไม้เยอะๆ พี่แกจะเก่งสักแค่ไหนเนาะ โอเค ปล่อยไป ปล่อยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว กระโดด นี่ แต่ว่ามันไม่เข้าเนาะ เพราะมันไม่ทะลุไงเนาะ อืม ก็แอบเสียดาย เสียดายเลยแหละ อืม นี่ ถ้าเกิดไม่มีอมตะก็ค่อนข้างแม่นเลยนะ ใน skill หนึ่งเนาะ แต่ skill สองของพี่แกนี่ก็ทะลุอมตะ แต่ว่า damage มันไม่ค่อยจัดจ้านไงเนาะ อืม โดนแช่ไปก็น่าจะ no item ได้เนาะเกมนี้ โอเค กระโดดสับนี่ โอ้โห เท่มากเลยนะครับ ตอนที่กระโดดเนี่ย นี่ กระโดดแล้วทีมนู้นก็กระเด็นด้วยนะ นี่ White Tiger นี่ โอ้โห หายทั้งแผงเลยนะ ก็ค่อนข้างเท่เนาะ นี่ นี่ ผมชอบมากเลยนะ ถ้ากระโดดเนี่ย skill หนึ่งเนี่ย กระโดดส้มส้มส้ม กระโดดส้มส้มส้ม โอ้โห ชนะไปนะครับ โอ้ Sunflower ของคิงนี่เต็มป้อมเลยนะ ก็ค่อนข้างป่วนมากๆ อืม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัวรีวายอ่ะ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้โกงหรือว่าแบกทีมได้ขนาดนั้นเนาะ ค่า stat ของพี่แกก็ปานกลางนะครับ ไม่ได้แบบโกงแบบ ขนาดนั้นเนาะอืม สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับใครที่จะปั้น max ก็อาจจะคิดนิดนึงเนาะ ว่าเอ่อทำคุ้มไหม เราต้องการ damage จากพี่แกมากน้อยแค่ไหน ก็ใครอยากทำ max ก็ทำได้นะครับ แต่สำหรับผมผมว่าอาจจะไม่ทำตอนนี้นะ อืม ผมมีดัตกับคิงอยู่แล้ว อาจจะทำสองตัวนี้ก่อนเนาะ ส่วนรีวายเดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตอีกทีเนาะ อ่าสำหรับคะแนนความเก่งกาจของตัวนี้ สิบ คะแนนผมขอให้อยู่ที่ เจ็ด คะแนนแล้วกันเนาะ อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ เจ็ด คะแนนก็ถือว่าโอเคเลยแหละ ก็โอเคเนาะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วเจอกันคลิปใหม่เนาะ สวัสดีครับ